โยโย่ สวัสดีครับ พี่ดีมบาโค้ดเหรอครับทรงผมเป็นเอกลักษณ์แต่พูดไปก็ไม่รู้จักนิสัยก็งั้นงั้นอ่ะพูดจาก็กวนประสาทอย่าทำเป็นพูดมากเดี๋ยวเอามินเนี่ยนยัดปากสีผิวก็ดำดำหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดถ่ายรูปออกมาทีไรนี่มันมนุษย์หรืออุกกาบาตเก่งมาจากไหนครับ FC ผมไม่สนถ้าคิดว่าหน้าเหมือนคนที่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนปะ
โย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 สวัสดีครับ น้องชื่ออะไรนะ ชื่อกัดใช่ปะหรือว่าชื่อไอกันแน่วะ เอาสักชื่อเหอะเรียกให้มันยุ่งยากทำไมวะชื่อกัดไอเหรอจ๊ะเออชื่อแปลกดีอะปีศาจหรือสัตว์ประหลาดหน้าเหมือนอะไรก็ไม่สนในแฟนน้องการอ่านหรือว่าเป็นผีล่องหน มีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักคนดิมเองก็ยังไม่มีก็ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีนะ แต่ยังดีกว่าว่ะ เพราะตังค์ที่หาได้อะจะเอาไปซื้อมินเนี่ยนหมดในลำแฟนน้องการอะโชว์หน้าหน่อยสิจ๊ะหน้าเหมือนสัตว์ประหลาดใช่ไหมกูนึกว่าคน
โย อ่ะฮะ ที่ชื่อกัดไอเพราะไออย่างเดียวมันธรรมดาทีดีบาโคชื่อดีมอย่างเดียวไม่ได้เหรอแบบปากดีจังอยากรู้จริงๆใครสอนมาถ้าไม่เห็นว่าเป็นพี่ระวังโดนตบด้วยบาทาส่วนเรื่องแฟนนะมีแล้วรักที่สุดแต่ถ้าพี่ไม่ยอมหยุดเดี๋ยวโดนสงกรานต์ถีบแว่นหลุดเธอเอ้ยเปิดจริงๆพวกไม่มีแฟนให้ดูแลน่าอย่างพี่ไม่น่ามาแล้วน่าจะไปเป็นช่างแอร์ ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้โห โย่เรียกดินเฉยๆก็ได้บาร์โค้ดมันก็แค่ฉายาดูพื้นหลังห้องมองไปก็มีแต่ตุ๊กตาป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 านานาที่บอกว่าปากดีเนี่ยขอบคุณนะครับที่พูดมาแต่ดิมไม่สนหรอกก็แค่เสียงนกเสียงกาถ้าไม่บอกว่าเป็นรุ่นน้องนึกว่าอายุ25พี่สนับสนุนนะถ้าตบหน้าพี่ด้วยบาทา ยังไงก็สู้ความหนาของหน้าพี่ไม่ได้หรอกที่ตบมา แต่ไม่ต้องน้อยใจนะ หวังว่าช่างแอร์คงไม่ใช่แฟนน้องกัสนะ ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ <laughs>